เอาละครับ ทำการแสดง เจอหลายแป้งเนื้อพึ่งว่ามีขึ้น แค่ภาพสดหน่อย เอาสดหน่อยครับ นี่ พี่เบลคนเดิมครับ
เห็ดครับเห็ด
เห็ดครับเห็ด ดูดอกโอ้ยดอกงามจัดออนไลน์เนี่ย
ดูเห็ดครับสวยๆ
เห็ดทั้งนั้นเนี่ย
มือแตะๆนี่ถึงรังเลยนะดินนิ่มจัด เห็ดครับ สวยๆ
สวยครับสวยๆไล่ลับประมุตละท่า
แค่ได้ทั้งคืนเลยแบบเนี้ย
ครับเห็ดครับ สวยๆกันเลย มอง พี่เบลคนเดิมครับ
เห็ดครับเห็ด แค่พันนี้ FC ว่าไหมเนี่ย
เราที่ไปกระแทกหลังแตกกันแหละ แค่ไปแล้วก็หมก ไปหัก โอ้โหตายหาเห็ดนะดูนะ สายตาดีจัดอะ ที่ดอกอย่างใหญ่อะ
ก็เยอะคนก็เยอะอยู่นะ
เห็ดก็เยอะขนไปง่ายหมดไม่รู้ ตาย นี่
เล่
หลุมมาเดียวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้อีกนะดูนะ เอาแค่บริเวณนี้พอเนี่ย <laughs> ขึ้นทียิบ ต้องตามหลุมเห็ดเนี่ยไม่ตามหลุมไม่ได้นะ เสียงของมันมีอีกไหม
เห็ดหมุกไหลเลยหาเลย
ไงล่ะ ปักมีด ไอ้น็อตชวนไปเที่ยวไอ้นี่เว้ย
อะไร
ชวนไปเที่ยวอินเดียแดง
เฮ้ย เดี๋ยวก็ไปเบิร์นยางส่งอีก เห็ดพันนี้เที่ยวได้ไงเนี่ย
โอ้โหดูดอก ดอกโตจริง อย่าถามนะว่าอยู่ที่ไหนอะบอกถูกมา เวลเพียงมาเว้ย
พี่เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดเวลว่าเฮ็ดเฮ็ด
นอนไม่หลับหรอกเฮ็ดพันเนี้ย
ครับครับไอ้น็อตว่าครับ ครับให้มีมาหยาดหน่อยเว้ย เวลว่าจะแวะอินเดียแดงแล้ว ทางผ่านไปอินเดียแดงนะเฮ็ดเนี่ย ไอ้น็อต เอามือขยุกก่อนเราก็ต้องเอาจอมันละ ต้องเอาเสียมละ แล้วมาหักมือมัน
นะ โดนหลักมา